ไหนขอแม่ได้ยัง ไหนครับไหนให้แม่เร็ว ไหนลูกเอาขอได้ไหมครับ เอาหวงเหรอลูกแม่ขอได้ไหมลูกเนี่ยเร็วๆมาคุยกันหน่อยได้ไหมครับเร็วๆเอาแม่ขอได้ไหมเนี่ยเร็วเอาแม่ขอได้ไหมครับแบ่งกันดิมีตั้งสองแท่งแน่ นะเอาแม่ขอได้ไหมลูกคนไหนคนเก่งนะครับ นะเอาสวัสดีแม่ก่อนสวัสดีแม่สวัสดีครับใครให้หนู เอาแม่ขอได้ไหม เอาแบ่งกันได้ไหม ได้ไหมครับมาเอาสวัสดีครับสวัสดีอุ้ยเอาแบ่งกันนะอู้ อะไรกี้ครับไหนแม่ครับโอ้ โอ้ เอาแบ่งแม่ได้ไหมลูกอ่ะนับหนึ่งก็ได้นับหนึ่งนับหนึ่ง อ่ะนับสองอ่ะข้างนี้ อ่ะนับสามนับสามข้างนี้ อ่ะนับสี่ ให้ยังอ่ะนับห้าดูข้างนี้ห้าห้า อ่ะข้างนี้ อ่ะนับหก นับเจ็ด อ่ะนับแปดอ่ะพอแล้วเหรอไม่ขอได้ไหมเนี่ยอ่ะขอได้ไหมนั่นนั่นหวงหวงหวง ตูดหมึกเอ้ยน่ะน่ะอันไม่ขอนะไม่ขอนะอันนั้นน่ะนั่นน่ะอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะไม่ขอได้อันนั้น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  ไอ้น้อย